สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับสาวตื้อกินเที่ยว มื้อนี้สาวตื้อพาพี่น้องมาแกงหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ หม้อเฮาก็ติดเรียบร้อย <laughs> หม้อเฮาก็ติดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องสาวตื้อสิแกงหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้ะเนาะลูกสาวตื้อมักกินหมูเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีหน่อไม้เนาะจ้ะ บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องเครื่องปรุงเฮาก็มี หอมแดงข่านะคะแล้วก็กระชายสาวตื้อใส่กระชายค่ะไปด้านนอกจากพี่น้องแล้วก็กระเทียมตะไคร้นะคะแล้วก็ ชะอมหรือว่าผักขาบานเฮานะคะพี่น้องแล้วก็ ใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะหรือว่าผักอีตู้ของเฮาจ้ะแล้วก็มี มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งบ้านเฮาจ้ะพี่น้องมีลูกโดดแล้วก็มีเห็ดเข็มทองค่ะพี่น้องบ่มีหยังหลาย ขั้นตอนแรกสาวตื้อก็สิคั่วหมูก็เนาะจ้ะพี่น้องติดเตาไว้เรียบร้อยจ้ะข่าตะไคร้ลงไปกระเทียมลงไปเลยนะคะกระชายสาวตื้อมาใส่กระชายค่ะพี่น้องจ้า อากาศหนาวๆสิพี่น้อง แล้วก็ใส่นี่เข้าไปเลยค่ะหมูสามชั้นหมู ไม่ใช่หมูสามชั้นหมูไอ้นี่ค่ะพี่น้องจ้า ลูกสาวตื้อมากินหมูนะจ๊ะเนาะใส่เข้าไปคั่วกันเลยค่ะพี่น้องจ้าบ่มีอย่างหลายร่วน เข้าสักแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะเนาะ ติดหม้อค่ะพี่น้อง อัน ใส่น้ำใบยะนางเข้าไปนิดนึงค่ะพี่น้องติดหม้อ ก็คือจะมีอันนี้นั่นจ้ะพี่น้องข้าวเบื่อนะจ๊ะพี่น้องข้าวเบื่อนะจ๊ะเนาะข้าวเบื่อบ่เป็นข้าวเบื่อนะจ๊ะเด้อกล่องในบ่ไฟมือนี่พี่น้องจ้ะ ใส่หม้อแล้วก็มีปลาร้านะจ๊ะนะปลาร้าเขาคือกินรสนี่จ้ะพี่น้องจ้ะกินรสดีแล้วจ้ะเด้อแล้วก็ มี รสดีด้วยค่ะรสใส่รสดีด้วยแล้วก็เกลือ เข้าไปเนาะจ้ะเนาะสาวตื้อร่วนหมูจะเข้ากันค่ะพี่น้องจ้ะ ที่กิ่งเอาใส่ก็ลงเข้าไปแกงเลยก็ได้พี่น้อง ร่วนหมูตะข้าวนะคะ ระหว่างที่ร่วนหมูสาวตื้อก็สิใส่อันนี้เข้าไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เกลือนะคะเนาะใส่เกลือเข้าไปเลย ใส่เกลือ เกลือโลโซเดียมค่ะ ใส่เกลือเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ใส่รสดีเข้าไปเลยค่ะรสดีไม่ซ้ำนี่ใส่ไปเบิดเลยค่ะพี่น้องจ้ะ จะได้ล้างแล้ว ไม่มีอย่างไรค่ะโอเคจะสาวตื้อไปร่วนหมูจักแป๊บกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า หมูเราก็ได้ที่แล้วนะคะพี่น้องจ้าเดือดไปจักหน่อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องสาวตื้อก็จะใส่หน่อไม้เข้าไปเลยค่ะ ถ้าผู้ใดก็ใส่หมูระว่างนี่ค่ะ จะใส่เข้าไปเลยค่ะพี่น้องใส่หน่อไม้เข้าไปเลยปรุงเข้าไปให้เรียบร้อยหม้อเดือดก็กินได้เลยค่ะพี่น้องใส่น้ำย่านางเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ สาวตื้อมีข้าวเบื่อน้ำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ระหว่างนี้เรารอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ สุกแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้า แกงหน่อไม้บ่ยากจ้าพี่น้อง หม้อเฮาก็เดือดแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสาวตื้อใส่ข้าวเบือเข้าไปเด้อจ้าพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวก่อนใส่พริกกับลูกโดด เอาของที่เขาสุกยากอะค่ะพี่น้องลงไปก่อนเนาะจ้าเนาะ ต้นหอมจ้ะพี่น้อง ถึงลงไปเลยจ้ะพี่น้อง บ่เว้ายาก เนาะจ้ะ ลูกโดดจ้ะ มะเขือพวงใส่เข้าไปเลยจ้ะ มีใบมะกรูดก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะเนาะ เป็นแกงป่า แกงป่าบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวไอ้เห็ดกับชะอม เดี๋ยวสาวตื้อมาใส่ทีหลังนะจ๊ะเนาะ จากนั้นสาวตื้อก็จะใส่ข้าวเบือเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำละลาย เพราะว่าน้ำสาวตื้อหน่อยเนาะจ้ะเนาะ สาวตื้อใส่น้ำเข้าไปจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เข้าไปเลย เสร็จพี่น้อง รออีกเดือดครั้งนี้ก็ใส่ผักเข้าไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเฮาใส่ผักเนาะจ้ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาร้าเข้าไปเลยค่ะพี่น้องจ้า หม้อกำลังเดือด ใส่ปลาร้าเข้าไปเลย ปลาร้าน่าจะน้อยนะจ๊ะเนาะ ปลาร้าเราน่าจะน้อย มันเดือดพี่น้องจ้า ให้เขาเดือด ใส่เข้าไปอีกค่ะพี่น้อง ปลาร้ารสนี้ใส่แกงอร่อยค่ะ ผงชูรสก็อยู่ในปลาร้าแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาร้าก็หวานหวาน ปลาร้าซุมื้อนี้ก็ได้ หวานว่าซั่นพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ้า ระหว่างนี้ข้าวเบืออย่าตำมันนะพี่น้อง ข้าวเบืออย่าตำละเอียดเลยเด้อจ้ะ ให้เขามีเม็ดเม็ดเม็ดสากๆ หน่อยจะอร่อยนะจ๊ะเนาะ แกงหมู <laughs> แกงหมูใส่หน่อไม้พี่น้องจ้า หน่อไม้น้อยแต่หมูเยอะ แต่ว่าลูกสาวก็กินหมูเยอะนะจ๊ะเนาะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหม้อเดือดจักหน่อยเฮาก็มาใส่นี่เลยจ้ะพี่น้อง หม้อเดือดสักแป๊บนึงเราก็มาใส่เครื่องพวกนี้เลยค่ะ พุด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 เนาะจ้ะพี่น้อง สาวตื้อจะใส่เห็ดเข้าไปจ้ะพี่น้อง ใส่เห็ด แล้วก็ชะอมนะคะ เดี๋ยวก่อน เน้นๆ ก็ลงไปก่อน เอาจ้ะ กดๆ เขาลงไปก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงจ้ะพี่น้อง ปิดหม้อนะจ๊ะ ระหว่างนี้ให้คนให้ถึงก้นหม้อนะคะ เพราะว่าข้าวเบือเขาทำงานค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ให้เขาเหนียวขึ้นเองนะจ๊ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ใส่นี่เข้าไปเลยค่ะ ชะอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ต้นหอมใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะเนาะ หอมทั้งบ้านค่ะพี่น้องจ้า จ้า เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนกินกันเลยเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องเข้ามาตักกินเลยพี่น้องจ้าเสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้น่ากินไหมคะเบิ่งไกลๆพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้าพี่น้องตักเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย เครื่องกับครบค่ะพี่น้องจ้าแต่บ่เหนียวปานใด ใส่น้ำหลายโพดมื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่เข้าไปพี่น้องบ่ผิดดอกจ้ะสิใส่หยังก็ใส่เข้าไป คือพอหยังก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง นี่กินสองคนเนาะค่ะเนาะโอเคจ้ะพี่น้องจ้า ปิดหม้อไว้ก่อน เสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของสาวตื้อน่ากินไหมคะเราไปกินกันเลยค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับสาวตื้อกินเที่ยวมื้อนี้สาวตื้อพาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้มื้อนี้สาวตื้อได้แกงหน่อไม้มาส่งพี่น้องเนาะจ้าเนาะ แกงหน่อไม้เบิ่งกล้องค่ะพี่น้องว่ากล้องสาวตื้อไปบ่จ้ะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวเขาสิเบิด memory เนาะจ้าเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องจ้าหนาวๆอย่างจังซี่พี่น้อง สดหอนๆไม่แห้งไม่แห้งค่ะพี่น้องมีแก้วปลาร้าหรือแก้วปลาแดกเราด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ้า เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมากินกันเลยค่ะพี่น้องตักไว้เย็นหมดแล้วพี่น้องสามารถที่ถ่ายรูปได้เนาะจ้าเนาะ แซ่บพี่น้อง น้ำข้นๆ ใส่กระชายหลายๆ ส่วนมากเขาเจ้าบ่ใส่กระชายหรอกแต่ว่าสาวตื้อใส่พี่น้องก็กินแบบเผ็ดร้อนข้างในไหมพี่น้องจ้ามันอากาศมันเย็นเนาะจ้าเนาะ ใส่หมูสามชั้นหลายๆลูกสาวตื้อกินค่ะพี่น้อง น่ามากิน กินข้าวกับพวกแกงอ่อมจังซี่พี่น้อง ข้าวเหนียวในมือ ข้าวสวยก็มีค่ะพี่น้อง เอาตัวมาสิแกงหน่อยๆ เอาเหนียวไอ้เนี่ยโอ้ยมื้อนี้ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยได้ฝ้ายกิน ข้าวเหนียว ต้องเอาข้าวสวยมากินแล้ว แซ่บหลายพี่น้อง บ่เน้นเฮาบ่เน้นข้าวอยู่แล้วพี่น้องเฮาเน้นกับ เดี๋ยวไปจับน้ำมันจักหน่อยกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้า ข้าวเหนียวติดมือ ไม่ดอกผัก ใส่หมูสามชั้นนำพี่น้อง น้ำหน่อยๆ สาวตื้อมักน้ำหน่อยๆ จั่งซี้ค่ะ อร่อยเขา เป็นน้ำเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวโพด ใส่หมูสามชั้น สงสัยจะได้กินข้าวสวยพี่น้อง มันเป็นข้าวต้ม ชีวิตในต่างแดนพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ได้กินแซ่บกินนัวเด้อพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนแบบนี้พี่น้อง ต้มออกจักโดนๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันเปรี้ยวหน่อไม้ กระชายจ้ะ ชะอม หน่อไม้เมืองนอกมันเปรี้ยว เขาแพ็คมาให้เป็นถุงพี่น้อง แบบกระปุกก็มีจ้ะ เลือกซื้อเอา ลูกโดด เน้นหน่อไม้ล่ะ มื้อนี้บ่ต้องเน้นข้าวพี่น้อง ข้าวบ่ได้เรื่องเลยมื้อนี้ อย่าไปโทษข้าว ซดน้ำมันร้อนพี่น้อง สุดยอด ไปแล้ว ไม่โดดแล้ว เห็ดเข็มทองค่ะพี่น้อง กับหมูสามชั้น สุดยอด ชะอมกับหน่อไม้ค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย อ้ำ โอเคจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สาวตื้อพอไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเบิ่งว่าสาวตื้อสิพาไปกินกับอิหยังเนาะจ้าเนาะ ไปกินข้าวกับอิหยังเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้สาวตื้อฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Subscribe ให้สาวตื้อได้ไหมเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย